สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ อาจารย์มาเฮ็ดคลิปครับพี่น้องนะมีเต่าเข้ามานะครับพี่น้องนะเป็นเต่าเต่าอีหยังดูครับเต่างับหรือเปล่านี่ครับนี่มาสำนักครับพี่น้องเบิ้งนะมื้อนี้เต่าเต่าตัวน้อยมาหาเต่าตัวใหญ่พี่น้องนะนี่เต่าตัวน้อยมาหาเต่าตัวใหญ่ครับพี่น้องนะมื้อนี้นะครับหรือว่าเพิ่นจิมาให้โชคครับครั้งก่อนก็มีเต่าใหญ่ให้โชคไปแล้วครับ ที่ออกเจ็ดเก้างวดก่อนนั่นนะอันนี้มีเต่ามาครับนี่มีเต่ามา เตา นี่นี่เตาอีหยังครับนี่ คือเป็นเท่แท้ครับนี่ อืมอย่างงามเลยเนาะ นี่ครับพี่น้อง เตาอีหยัง มันปิดกระดองได้
อืม
นี่ปิดหมดเลยพี่น้อง ปิดหน้าปิดหลัง เตา เตาโอ้
เต่าอิหยังล่ะวะ
เตาอีหยังครับพี่น้อง มีเลขพร้อมพี่น้อง มีเลขอีหยังวะ เออนี่นี่นี่ เลขหยังนี่ เจ็ดอีหยัง มีเตามาพี่น้อง มีเตา
มันปิดเบิด
เห็นเลขยังพี่น้อง ไม่ ปิดเบิดเลยนะ
อืมเท่แท้วะ
เออ นี่ พี่น้องปาดตาเตามั่งสินี่โซกอีกพี่น้องเอ้ย เตาหน่อยมาหาเตาใหญ่ เตาใหญ่เห็นบ่ล่ะพี่ พี่ครับพี่น้อง <laughs> ปูเตาได้นี่ ปูเตานาคราชพี่น้อง มีเตามานี่ นะเออหรือว่าเขาเกี่ยวเขาแถวนี้นี่ นี่มาพึ่งตรงนี้เนาะ เขามีกำลังเกี่ยวเข่ากันพี่น้องรอบด้านนี่ หรือว่าเพิ่นจีย่างมาหาหมองพักอาพิงอาศัยอยู่นี่นะพี่น้อง อืมเพิ่นสิให้โชคให้หมาที่ใดนี่เนาะ เออได้เลขตัวใดเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำก่อนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไปก่อนเบิ่งเต้าไปก่อน เอาน้ำมา บูชาเพิ่นก่อน
เข้าร่มก่อน
เอาห่มเอาห่มเยอะ เดี๋ยวขอโอ้ยให้โชคให้หมาเด้อเอาน้ำเปิดโชคเปิดมาให้ลูกหลานได้เงินแสนเงินล้านเด้อปู่เด้อพ่อพญาเต่าแม่พญาเต่ามาหานี่ให้โชคให้หมาให้ได้เนาะนี่เนาะ ให้โชคเงินล้านให้ได้เนาะนี่เนาะ สงสัยจะได้โชคพี่น้อง
งามดิ
นะ สงสัยจะได้โชคบ้านเลขที่สำนักบ้านเลขที่สำนักพี่น้องบ้านเลขที่แปดสิบเก้าเด้อพี่น้อง บ้านเลขที่แปดสิบเก้า แต่เต่ามีตัวเลขว่าพี่น้อง เลขอีหยังนี่ขออนุญาตหงายทองเด้อ เลขอีหยังเนาะมีเลขบ่นี่ แนวคนมักเลขเนาะพี่น้องงวดว่าหันกับสนั่นหวั่นไหวเด้อพี่น้องนะมันไปเข้าอัน เลขกันนั่นเบิดเนาะ อ่า
ข้างล่างปิด
เลขทะเบียนรถพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพี่น้อง นะสงสัยนี่เพิ่นจิมาให้โชคงวดนี้เฮาล่ะพี่น้อง เต่ามาสำนัก บ้านเลขที่สำนักบ้านเลขที่
ปิดหัวเลยตัวนี้
แปดสิบเก้า
มีหัวปิด
ปิดเบิดเลยนะนี่
หัวปิด
เลขอีหยังนี่ เลขเจ็ด
เพิ่งเคยเห็น
เลขเจ็ดอีหยังไหนเบิ่งเบิ่งในกล่องมันเห็นเลขอีหยัง เลขอีหยัง เลขหยัง เลขเจ็ด เห็นเลขหยังพี่น้อง เลขสองสองสี่ สองสี่เจ็ดบ่ นี่เลขสองตรงนี้ เลขสองก็ได้เลขเจ็ดก็ได้ เจ็ด เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองสี่ สี่เจ็ดสองบ่ เจ็ดสองสี่ก็ได้ เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองสี่พี่น้องตรงนี้เป็นเลขห้าพี่น้อง ตรงนี้เป็นเลขห้า สองห้าหกพี่น้อง อันนี้เป็น สองห้าหกหรือเจ็ดห้าหกนี่ เบิ้งเบิ้งบ่ชัดพี่น้องตรงนี้เป็นเลข ตรงนี้เป็นเลข เลขเจ็ดเลขห้าบ่นั่นนั่นนั่น นั่น เลขห้าอีหลีพี่น้องนั่นเจ็ดห้าหกคือสองห้าหกพี่น้อง เจ็ดห้าหก เจ็ดห้าหกพี่น้อง เจ็ดห้าหกแม่เจ็ดห้าหกมันเลขเจ็ดห้าหกมันเลขอันคล้ายๆเลขเลี้ยง เลขเจ็ดเลขห้าเลขหกพี่น้องมองนี่มองนี่เป็นเจ็ดห้าหก นี่นี่เจ็ด ห้านี่ห้านี่เห็นว่าปึ๊บปึ๊บไปยังสี่เจ็ดห้าหก เจ็ดห้าหกตรงนี้เป็น เจ็ดสองสี่สี่สองเจ็ด อืม แต่เตาไม้จังสี่มันมักเป็นเลข ห้าหกกับแม่ได้ครับพี่น้องเจ็ดห้าหกนี่ก็เอาไว้น้ำเด้อเจ็ดห้าหก เจ็ดสองสี่สี่สองเจ็ด เจ็ดห้าก็ชัดได้นะเจ็ดห้าหกนี่ยังชัดเลยอันนี้ก็เจ็ดห้าหกคือกัน อันนี้ก็เจ็ดห้าหกคือกันพอเต่าให้โซกไม่เห็นเนาะนี่เนาะ แต่เต่ามาสำนักมันมักเป็นเลขบ่เป็นห้าหก บ่เป็นห้าหกกะ บ่เป็นห้าหกกะเจ็ดแปดพี่น้อง ตามเจ็ดแปดไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดแปดส่วนมากเต่ามาตำหนักกี่เป็นเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แต่เจ็ดเก้าตอนนั้นเต่าใหญ่เต่าใหญ่มานั้นเป็นเลขเจ็ดเก้า อันนี้เต่างับ เต่างับนี่ส่วนมากมันจะเป็นเจ็ดแปด แล้วก็ห้าหกพี่น้องแต่อันนี้แต่เห็นหมองนี่เห็นหมองนี่เป็นเจ็ดห้าหก เห็นหมองนี่เป็นเจ็ดสองสี่หรือสี่สองเจ็ด แต่ถ้าตามตามที่เต่าเคยมานี่มันจะเป็นบ่เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้า แต่ถ้าเป็นเต่าใหญ่ที่เป็นเต่าหน้านี่มันจะเป็นเจ็ดแปดแต่อันนี้เต่าเออเจ็ดเก้าแต่เต่าใหญ่มาเต่างับมานี่มันน่าจะเป็นเจ็ดแปดพี่น้อง เพราะฉะนั้นเลขนี่ถ้าเห็นน้ำโตเต้าอาจารย์เห็นดอกว่าตาอาจารย์ดอกว่าแล้วแต่คนที่เห็นได้แต่อาจารย์เห็นเป็นเจ็ดห้าหก เจ็ดเจ็ดห้าห้าหกนี่เจ็ดห้าหกมันเลี้ยงกันเลยนี่เจ็ดห้าหกอีหลีนี่พี่น้องนี่เจ็ดห้าหก อันนี้เป็นสองสี่เจ็ดเจ็ดสี่สอง แต่ถ้าตามที่เต้ามานี่เพิ่นมักจะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดห้าหก เจ็ดห้าเจ็ดหก โอ้เลขงามพี่น้องเนาะ
เต่าน้อยมาหา
แม่เฮงเว่าเฮงหลายไปชิ้นพี่น้อง โอ้เพิ่นจีมาให้โชคเนาะเอ้าถือว่าเป็นมงคลแล้วพี่น้องจักเพิ่นจีให้โชคให้หมานจังไดกะเดี๋ยวกี่เอาไว้เลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงเพิ่นไว้สำนักนี้ก่อน
เต่าน้อยมาหาเต่าใหญ่
เนาะเต่าน้อยมาหาเต่าใหญ่พี่โอ้ขอยกอุ้มเบิ่งพี่น้อง นี่ เบิ่งแม่พี่น้อง <laughs> เต่าน้อยมาหาเต่าใหญ่เต่างับงามตัวเลยเพิ่งจัดงานอาบน้ำแสงจันทร์ไปพี่น้องหรือว่าเพิ่นจะให้โชคให้หมานนะพี่น้องเด้อนี่สาธุให้ร่ำรวยเด้อนี่ครับนี่เต่างับแหมเต่างับเพราะมันงับได้นี่ มันงับได้ไหมพี่น้อง
มาแต่ไสใครกัน
เนาะ เออนี่
เพิ่งเคยเห็นผมก็เพิ่งเคยเห็น
เต่างับเต่างับนี่ งามขนาดเลยนี่ แต่เต่างับบ้างสิเคยได้หลักแสนหลักล้านได้ด้วยนี่
งามดี
ที่มาสั่งพญาเต่ากับย้อนเต่างับไปยังถิ่นแล้วครับพี่น้อง
งาม
แต่เต่าตัวนี้จะเป็น
กลมดีเนาะอืม
ออก ส้มๆทองเปลือกนี่ถ้าเจอเขาลักไปแล้วตัวนั้น
อืม
นี่มาใหม่อีกแล้วพี่น้องรวยกันแน่นอนพี่น้องเต่างับมาแล้ว
อืม
โศกโศกเด้อพี่น้องเด้อสาธุ สาธุเดี๋ยวบูชาเพิ่นกันจักหน่อยคาถาบูชาพญาเต่า สาธุ นะมะพะทะนาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสินะอุทกาเมมะอวนิทาสโตนะโมพุทธายะโอ้พ่อพญาเต่าแม่พญาเต่าไม่โศกให้มานเด้อพาลูกหลานนำรวยเงินทองนะถ้าจีออกอีหลีก็ให้ออกเห็นตัวที่เห็นนี่ตัวเต่านี่ละ มีเจ็ดห้าหก เจ็ดแปด แล้วการ สี่สองเจ็ดหรือเจ็ดสองสี่น่ะพี่น้อง สาธุพ่อเต่าเปิดเด้อเปิดเด้อเปิดเด้อสาธุพี่น้องนี่ละ ให้โชคหมานลำรวยเด้อพี่น้องเด้อเด้ออย่าลืมเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพญาเต่านาคราชด้วยเด้อพี่น้องเด้อรวยรวยรวยครับเต่างับมาแล้วรวยงับเงินงับทองเงินแสนเงินล้านไหลเข่าพี่น้องรวย